สวัสดีค่ะนี่กลับมาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูม BM Millennium Auto ภูเก็ตค่ะ ในส่วนของรถมือสองนะคะ วันนี้ค่ะพลอยมีรถแบบพิเศษมากๆพรีเมียมสุดๆค่ะ จะเป็นคันนี้เลย คันนี้นะคะจะเป็น BMW ค่ะ 320D Iconic F30 นะคะ คันนี้ค่ะจะเป็นปี 2016 นะคะ จดทะเบียนปี 2017 ค่ะ ที่สำคัญค่ะลูกค้าคันนี้ราคาพิเศษมากๆค่ะ ราคาเพียงแค่ 1,150,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะพอจะพาคุณลูกค้าไปชมทั้งภายนอกภายในของเจ้า BM คันนี้กันค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับซีรีส์3ซีดานค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น 320D Iconic นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้า มาพร้อมกับไฟหน้า LED ค่ะ เพลิดเพลินไปกับระบบบันเทิงจากแอปพลิเคชัน BMW ได้เลยค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองเผาผลาญน้ำมันนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 27 กิโลต่อลิตรเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวยังไงจะพาคุณลูกค้าไปดูภายในกันนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นภายในเบาะหนังแท้จากโรงงาน เป็นภายในสีน้ำตาลนะคะ เรียกได้ว่าหรูหรากันเลยทีเดียวค่ะ คุณลูกค้า ดูนะคะภายในโฉบเฉียบนำสมัยสุดๆเลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วค่ะ ลูกค้าท่านใดได้ไปนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับเบาะนั่งปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ลูกค้าเรียกได้ว่าใครได้ไปคุ้มมากๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับเจ้า BM คันนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะคันนี้นะคะ หากลูกค้าที่มีประวัติเครดิตอะค่ะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ 10,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะหากจะดูรถจริงอะค่ะ แวะมาดูได้ที่โชว์รูม BM ได้เลยค่ะ ของพลอยจะอยู่ตรงชั้น 2 นะคะ ในส่วนของรถมือ 2 ค่ะ แวะมาดูรถจริงค่ะ ว่าจะสวยตรงปกหรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ